สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกันแป๊บหนึ่งนะ <laughs> คิดหมอจะต้องมีแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะตลอด อ่ะ เราไปจัดห้องมาเล็กน้อยนะคะ ยังไม่เสร็จหรอกนะคะ เหลือถู นะคะทำข้างล่างแล้วก็ทำข้างบน ก็เลยมา late หน่อยนะคะ late แต่ก็ยังอยู่ในเช้าใช่ไหมวันนี้ <coughs> ทำไวนะคะ มันก็เลยแบบ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ถนัดหมอนะคะ แต่คุณจะได้ยินชัดแต่หมอไม่ถนัด เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต ย้ายของก่อน ฝุ่นเยอะมากนะคะ วันนี้ก็จะมีหัวข้อน่ารักน่ารักกันบ้างนะคะ กับหัวข้อ ที่อย่าคาดหวังว่าจะได้พลังงานดีๆนะคะ แล้วแต่คนชอบเลือก2หัวข้อเลยนะคะ วันนี้ก็คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเราไม่ค่อยได้ทำเนาะ วันนี้ก็ถือโอกาสว่ามาทำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนให้กับคุณแล้วกันนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดี๋ยวลงมาอีกนิดหนึ่ง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือ ความรู้สึกของคุณ คุณคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ความรู้สึกเขาคิดยังไงเป็นอย่างไรนะคะ เป็น แรนดอม ก่อนละกันนะคะ เอาแรนดอมไปก่อน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แรนดอมวันนี้คุณและเขาคิดและรู้สึกยังไง กลับเข้ามาสู่โลกของจินตนาการของเราอีกทีนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยเป็นเรื่องปกตินะคะ จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สองเด็กด้วยกันนะคะ มีแต่เด็กสวยๆทั้งนั้นเลย โทษทีค่ะ อันนี้เป็นแรนดอมเห็นไหมเบอร์ละ จะใช้ไพ่นี้นะคะ แรนดอมที่เหมาะกับสีเสื้อของหมอพอดีนะคะ อ่ะ เราก็จะใช้อันนี้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณคิดแล้วเขาคิดรู้สึกยังไง ตอนนี้เปิดเรามานั่งชิลๆติดหน้าต่างดูบ้างนะคะ ให้ อยู่ได้ก่อนเที่ยงเท่านั้นนะคะ หลังเที่ยงจะอยู่ไม่ได้ ร้อน ข้างบนร้อนมากนะคะ ก็ใกล้ฤดู เขาเรียกอะไร ใกล้หน้าร้อนแล้วด้วยนะ แป๊บนึง ใกล้หน้าร้อน คือ ไม่ใช่ใกล้หน้าร้อนอย่างเดียวนะคะ มันเป็นแบบว่า คือ พูดกับใครนะคะ ไมค์ยังไม่ได้ใส่ <laughs> พูดกับใครไมค์ยังไม่ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันอากาศมันอุ่นขึ้นนะคะ อากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องแรนดอมกันวันนี้นะคะ เสียงมันอาจจะก้องๆนะ ต้องทนหน่อย เพราะว่า ทำไมไม่ใช้บลูทูธนะคะ มันเสียบหูไม่อยู่ค่ะ รูหูมันใหญ่เกินหรือบลูทูธมันเล็กไปหรือยังไง เขาทำมาเนี่ยได้มาตรฐานแล้วแต่หูเราเนี่ยไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะ ใส่แล้วร่วงหล่นร่วงหล่นก็เลยต้องมาเปลี่ยนใช้สมอลเหมือนเดิมก่อนนะคะ ช่วงนี้เนาะ อดทนทำไปนะคะ จะพยายามให้ชัดเจนให้สายมูได้ยินทุกท่านนั่นแหละ วันนี้วันเสาร์ Say hi นะคะ Good morning Saturday everyone okay นะคะ วันนี้ก็ฝากติดตามผลงานแรนดอมกันดูบ้างนะคะ ส่วนมากคนจะชอบ Pick a Card Pick a Deck Pick a Pile วันนี้ฝากผลงาน แรนดอมกัน ลองดูซิว่ามันจะตรงจิตตรงใจคุณหรือเปล่านะคะ ไม่มากก็น้อย ฟังเพื่อความหรรษานะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันมากเนาะ ยังไง ยังไง ยังไงดี ยังไง <laughs> นะคะ จริงๆบรรยากาศ ตั้งแต่เช้ามาจริงๆเรานะคะ เราเป็นคนที่อยู่ใน มันจะมีลมโกกมาเป็นบางครั้งบางคราวเห็นไหมพัดมันก็ดีนะคะ แต่ว่ามันมาพร้อมฝุ่นนี่สิที่มันไม่ดี ข้างหลังก็จะเป็นสวนนะคะเขาถางกัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหลังตลาดนะคะ มองเห็นเข้าไป แต่ไม่ใช่มองเห็นตลาดนะ เพราะว่ามันจะมีตึก ร้านค้าอยู่นะคะ ข้างหลัง ก็เป็นอีกโลกหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ว่าบางที ความวุ่นวายของรถและผู้คนหน้าร้านเนี่ย มันก็เสียงดัง เราก็เลยต้องมา ชุบมาอยู่ข้างหลังเนี่ย อัดข้างหลัง ถามว่าเก็บเสียงไหมไม่เลยนะคะ <laughs> หนักกว่า คือไม่เหมือนหน้าข้างล่างนะ ข้างล่างในบ้านเนี่ยก็เก็บเสียงบ้าง แต่ก็จะมีเสียงรบกวนจากถนน เราก็เลยต้องหนีมาอัดข้างบน นี่เป็นสาเหตุนะคะ ที่เราต้องหา เปลี่ยน location ไปเรื่อยๆ หาห้องเก็บเสียง มันไม่พร้อมหรอกนะคะ อย่ารอให้ชีวิตมันพร้อมแล้วค่อยทำ ทำเลย อยากทำทำเลยนะคะ เวลามันเร็ว เร็วกว่าที่คุณคิดอีกนะคะ เราไม่รู้ว่าวันนี้เราเดินออกไปซื้อของ เราอาจจะโดนรถชนตาย หรือไม่ก็ อยู่ในบ้านเราอาจจะทำอะไรอยู่แล้วเราอยู่ๆช็อกหมดสติไปตายอีกนะคะ ไม่ได้ทำอะไรที่อยากทำ บางทีก็แบบกินนู่นกินนี่อยู่ อะ อะไรติดคอตายอีกนะคะ แล้วก็ เรียกว่าอะไรอยากทำอะไรนะคะอยากเคลียร์อะไรอยากพูดอะไรก็รีบรีบซะนะคะแล้วบางทีก็แบบว่าอะไรนะ อยู่ดีๆก็หัวใจวายตายซะงั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะคะ ชีวิตมันก็แค่นี้อ่ะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะขอเปิดพลังงาน ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองพลังงานกองนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของ คุณ นะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาดูความรู้สึกของ คุณต่อความสัมพันธ์นี้ก่อนคุณก่อนนะคะแล้วไปดูเขาความสัมพันธ์ของคุณรูปแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทำไมถึงไม่ชัดเจนอ่ะ มาดูอันนี้เป็น timeless random นะคะคุณจะมาดูเปิดคลิปมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะKnight of Swords มาเลยทีเดียว นะคะอัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบเนี่ยเป็นคนที่เขาเป็นคนที่ทำอะไรจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็ว รวดเร็วข้อดีของเขาก็คือเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วนะคะเป็นคนที่กล้าตัดสินใจเป็นคนกล้า ทำกล้าลงมืออะไรเงี้ยนะแต่ข้อเสียก็คือด้วยความที่เขากล้ามากเกินไปหรือเขา บ้าบิ่นอะไรตรงนี้หรือว่าเขาเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วก็อาจจะขาดความรอบคอบแล้วก็ หุนหันพลันแล่นนะในเวลาเดียวกัน Knight of Swords จะเป็นคำพูดก็ได้นะคะเขาอาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้คุณรู้สึกยังไงนะ อันนี้คือความรู้สึกคุณก่อนนะส่องความรู้สึกคุณก่อน ส่องความรู้สึกคุณก่อน เนี่ยเวลาจะเอาของกินไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ เอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ ฝุ่นเยอะ คุณอย่าไปคิดอะไรมากนะคนเราสมัยนี้นะคะอ่ะฝากทิกไว้ให้นิดนึงรักษาสุขภาพกินแต่ของดีๆอาหารคลีนอะไรก็ไม่ใช่ว่ามันจะการันตีได้ว่าคุณจะปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้นะ คนมันเป็นโชคชะตานะคะส่วนหนึ่งนะเขาขีดมาแล้วว่าคุณจะต้องช่วงนี้คุณต้องป่วยช่วงนี้คุณต้องเป็นโรคนี้แต่ก็ไม่ได้ให้งมงายนะความหมายก็คือว่าเฮ้ยเราก็ เขาเรียกว่าดูแลตามสภาพของตัวเราสถานภาพทางสังคมของเรานะคะอย่าไปเวอร์วังอลังมาก อ่ะ หรือไม่ก็ทำตัวแบบบางทีก็ไม่เวอร์ก็ ออกแนวแบบเขาเรียกว่าอะไร แบบ พอไม่เวอร์ก็ตรรกะไปเลยแบบว่าโอ้โหแบบ แต่เขาเรียกนะต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปนั่นเองก็ไม่ได้นะคะ มันเหมือนการไม่รักตัวเอง รักตัวเองไม่เป็น อ่ะ โอ้ Knight of Wands Devil คุณเป็นพลังงานของธาตุไฟธาตุลม เอ้ยเขานะคะธาตุไฟธาตุลม ราศีมังกร คุณอาจจะดีลกับคนกลุ่มนี้อยู่ก็ได้นะคะ คนในลักษณะธาตุแบบนี้นะคะ มังกรนะ Devil ขึ้นมาเลยนะKnight of Wands โอ้โห คนคนนี้นะมีข้อเสียเยอะมากบอกเลย เดี๋ยวคนกลุ่มนี้จะมาว่า <laughs> ด่าหมอไม่เป็นไรนะคะ อันนี้อ่านตามหน้าไพ่ มันเป็นลักษณะบุคลิก ลักษณะนิสัยของคนที่อยู่ในธาตุเหล่านี้นะคะ คือธาตุลม เมถุนตุลกุมธาตุดินโทษทีค่ะธาตุดินราศีมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่ มีความฉลาดในตัวนะ มีความเก่ง มีความ คือเกิดมาพร้อมกับสติปัญญาแหละ แต่อาจจะแล้วแต่บุคคล แล้วแต่เดือน แล้วแต่เดือนเกิด แล้วแต่ลัคนาราศีอีก